สองสิ่งสุดท้ายที่บอกว่าไปเห็นสองสิ่งนี้มาคือเห็นนานแล้วเห็นคนมารีวิวบอกเพื่อนๆนะว่านี่ได้อะไรมาคือจะบอกว่า แอบดีใจมากเพื่อนๆน้ำมะพร้าวแบบนี้
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะนี่ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็อยากจะพาเพื่อนๆมาดูว่าได้อะไรมาบ้างซึ่งจริงๆอยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่นี่จริงๆแล้วไปมาแล้วรอบนึงรอบแรกที่ไปเนี่ยตั้งใจไปดูก่อนว่ามีของอะไรบ้างซึ่งอย่างที่บอกเลยเนาะอย่างที่มี่พาไปคลิปที่ผ่านมาเนี่ยที่ไปมารอบแรกเนี่ยคือไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างเพราะมี่เนี่ยคือมี่เคยไปเดินเวลาไปเที่ยวต่างรัฐเนี่ยมี่จะชอบไปเดินไปเดินตามห้างที่มันเป็นห้างจีนแบบนี้แหละแล้วเราจะได้ของเอเชียกลับมาเยอะมากๆเลยแล้วทีเนี้ยจะบอกว่ามันมาเปิดที่ในตัวเมืองคิวเบกเนี่ยซึ่งคนไทยก็ไปเดินเยอะมากคนลาวคนจีนเยอะมากดังนั้นอ่ะรอบแรกที่มี่ไปดูก็ไปสังเกตการณ์ว่ามีอะไรบ้างแล้วรอบนี้ไปอ่ะจริงๆแล้วอ่ะอยากจะเดินนานกว่านี้นะแต่สามีกับลูกเนี่ยอย่างที่บอกฝรั่งเนี่ยเขาไม่ชินไม่ชินกับการที่จะไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างไทยแบบเนี้ยเขาจะเดินเป็นชั่วโมงเนี่ยคือเขาไม่อินเหมือนเราแต่เราเป็นคนชอบเดินซื้อของเป็นคนชอบตุนของดังนั้นจะเดินเรื่อยๆเดี๋ยวพามาดูคือมีหลายๆอย่างที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยมาดูอย่างแรกกันก่อนอย่างที่บอกเนาะว่าตอนเนี้ยก็เป็นอะไรที่ผักที่เราปลูกไว้ก็คือหน้าหนาวแล้วไงคือมันใกล้อ่ะหิมะยังไม่ตกหรอกแต่มันหนาวแล้วผักที่เราปลูกไว้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะปลูกต่อได้ก็คือตายหมดแล้วสิ่งแรกที่นี่ซื้อมาก็เป็นผักบุ้งคือมี่จะบอกนะว่าเขาอะนี่ผักบุ้งที่ได้เนี่ยเป็นต้นแบบเขาเรียกเป็นผักบุ้งอ่ะจีนต้นเล็กๆอ่ะเพื่อนๆก็คือนี่ซื้อมานี่จำราคาไม่ได้แต่ที่เห็นราคาติดไว้เนี่ยคือมันถูกนี่เห็นว่ามันถูกมากนะคะนี่คือกำมือคือเยอะมากเลยนะอันต่อไปอะนะคะก็จะเป็นผักกวางตุ้งซึ่งนี่นะอยากจะมาทำก๋วยเตี๋ยวคือก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งอะไรแบบนี้แล้วก็อยากจะทำจับฉ่ายอะไรแบบนี้ด้วยก็เลยซื้อติดมาด้วยนะคะก็เป็นกวางตุ้งนะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดซึ่งตามห้างอ่ะอื่นๆก็มีนะแต่นี่ถือติดมาด้วยเป็นเห็ดหออ่าเห็ดเข็มทองนะคะอันนี้จ้ะอันนี้ก็คือไปสำรวจมารอบที่แล้วอันนี้ไม่ใช่ของไทยนะน่าจะเป็นของจีนแต่ไม่เป็นไรนะคะนี่เลยนะคะเพื่อนๆมันคือเขาเรียกอะไรหน่อไม้หน่อไม้อ่ะเป็นหน่อไม้อ่ะหัวแบบเนี้ยซึ่งนี่นะอยากจะมาลองทำดูว่าถ้าเราอ่ะเอามาทำเป็นอ่ะต้มกระดูกหมูเขาเรียกอะไรต้มจืดกระดูกหมูถ้าใช้หน่อไม้แบบนี้ทำได้ไหมเพราะปกติจะต้องใช้หน่อไม้ที่มันเป็นหน่อไม้สดอ่ะซึ่งมี่อาจจะซื้อแบบนั้นแต่อันเนี้ยถ้ามันเห็นแบบนี้แล้วถ้ามันพอทำได้จะลองทำดูแต่ถ้ามันไม่อร่อยเราก็จะได้ไม่ซื้อจะได้ซื้อแบบสดมาเนาะแบบนี้มันจะได้เก็บไว้ได้นานเพราะเราไม่ได้ไปเดินบ่อยๆแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้เต้าหู้อ่ะเต้าหู้ค่ะเขาเรียกอะไรเต้าหู้ทำเย็นตาโฟอ่ะเต้าหู้เผาอ่ะเออเนี่ยนะส่วนนี้จะเป็นมะพร้าวนี่ซื้อมะพร้าวแบบนี้มาเผื่อจะทำเป็นขนมหวานหรือว่าเป็นเค้กอะไรอย่างเงี้ยเค้กอ่ะ เค้กมะพร้าวอ่อนอะไรแบบเนี้ยนี่ก็ซื้อมาแบบเป็นแช่เย็นนะเพื่อนๆแล้วก็อันต่อไปอันนี้นี่ถือติดมานะจริงๆห้างฝรั่งมีขายแต่มันหมดไปพักนึงละเป็นอ่าเขาเรียกอะไรมะขามเปียกนี่อาจจะชอบทำมะขามมะขามเขาเรียกอะไรนะมะขามอ่ะเออเขาเรียกอะไรเอาไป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 ต้มแล้วก็ไปคั้นแล้วก็จะใส่แช่แข็งเอาไว้นี่ก็จะเอามาอ่าทำแช่แข็งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะคือปกติเนี่ยไม่ทำแช่แข็งแล้วล่ะแต่ที่ซื้อมาเนี่ยก็จะมาติดไว้เป็นสต็อกถ้าหมดเราจะได้ไม่ต้องไปเดินตลาดหมายถึงว่าไม่ต้องไปตะเวนหาอะไรแบบนี้เนาะส่วนอันต่อไปจะบอกว่าอันเนี้ยคือเดินผ่านพอดีก็นึกขึ้นได้ว่าผงแหนมเนี่ยหมดซึ่งจริงอ่ะนี่จะมีพวกผงทำอาหารเนี่ยค่อนข้างจะติดบ้านเยอะมากแต่ที่ล่าสุดที่ลงไปดูเนี่ยเฮ้ยผงแหนมหมดว่ะสงสัยเราจะทำบ่อยอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนะคะนี่ก็เลยซื้อผงแหนมมาน่าจะประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห่อนะคะเป็นผงแหนมนะอันนี้ห้างอื่นก็มีนะทั่วไปอันนี้ถือติดมาจริงๆแล้วมีแล้วล่ะส่วนอันนี้จะบอกเพื่อนๆนะว่าคือห้างฝรั่งมีขายนะมันคืออะไรใช่ไหมคือมี่น่ะเป็นคนที่เขาจะเรียกว่าปลากระป๋องใช่ไหมส่วนใหญ่อะมี่อาจจะเป็นคนไม่กินไม่ไม่ใช่ไม่กินนะแต่ไม่ได้เป็นคนที่ชอบกินปลากระป๋องอะไม่ได้ชอบกินแบบยำหรือต้มยำหรืออะไรไม่ได้ชอบกินแต่ที่ซื้อมาเนี่ยจะเอาเนื้อมันอะมาปั่นทำบางทีนี่จะทำแกงส้มนี่ก็จะใช้ปลาเนี่ยมาปั่นเอาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเอาตัวเนื้อปลานะมาปั่นปั่นปั่นทำแกงส้มหรือว่าทำเขาเรียกอะไร น้ำยาขนมจีนอะไรเงี้ยมี่จะใช้ตัวนี้นะก็คือเป็นกระป๋องแบบนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยนะคะซึ่งเนี่ยเคยคือถ้าสมมติเราจะทำเป็นต้มยำจริงๆอะต้องไปซื้อแบบปุ้มปุ้ยหรืออะไรแบบนี้มาแต่ถ้าอย่างเงี้ยอันนี้สามารถเอาไปทำเป็นเนื้อปลาทำอะไรพวกเกี่ยวกับแกงส้มหรือว่าส้มอะไรประมาณนี้เนาะส่วนอันต่อไปจะบอกว่าอันนี้ ใครถ้าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่มี่ลงนะคะที่เลือกเลือกที่มี่ไปเดินดูข้างในเนาะอย่างที่บอกว่าห้างมันใหญ่มากคือถ่ายได้ไม่หมดหรอกเพราะของมันเยอะมากจริงๆอ่ะมี่เดินไม่ทั่วนะเพราะว่าหนึ่งกังวลว่าสามีรอไงเดี๋ยวก็จะส่งข้อความมาถามแล้วเสร็จหรือยังอะไรแบบนี้ดังนั้นจะเดินไม่ทั่วก็คือรีบมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นอะไรก็รีบหยิบมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นเส้นสดนะคะทุกคนเส้นสดคือมันสามารถคือจริงๆมันจะมีแบบเส้นดายอะที่มันแห้งอบแห้งอะแบบนั้นก็กินได้ทำเป็นผัดไทยอย่างนี้ก็ได้นะแต่ถ้าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้มันจะนิ่มๆเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวลวกได้เลยอะไรเงี้ยนี่จะทำเป็นเหมือนบะหมี่แห้งอะกับน้ำอ่านี่จะทำซอสอะก๋วยเตี๋ยวแห้งเอาไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลากินแบบนี้มันง่ายดังนั้นนี่ก็เลยจะซื้อมาแช่แข็งเอาไว้มันจะมีผงเหลือเหลืออันนึง แล้วก็กระเทียมเนี่ยจริงๆก็อย่างที่บอกอะมีห้างฝรั่งเนี่ยมีแต่ล่าสุดที่มีไปเดินเนี่ยมันหมดหมดสต็อกแล้วก็ไม่มีสักทีเดี๋ยวมี่มี่ก็เลยถือติดมาด้วยจริงๆก็ยังเหลือนะทีเนี้ยจะเอานี่เส้นสดนี่ถืออันนี้มาด้วยมีทั้งหมดสี่ห่อนะนี่เส้นสดนะคะส่วนอันต่อไปจ้ะอันนี้เพื่อนๆเนี่ยถ้าได้ดูคลิปนั้นนะเพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนที่ไปไปถามซื้ออะถามซื้อหมูอะคือมี่เห็นแล้วล่ะรอบที่แล้วที่มี่ไปมาเนี่ยมี่เห็นว่าเขามีหมูสามชั้นซึ่งปกติมี่จะไปซื้อร้านมันจะมีร้านเฉพาะโดยตรงที่เขาขายไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรมีมีหนังไก่มีหมูสามชั้นหรือเป็นมันหมูคือจะมีโดยเฉพาะเลยร้านแบบนี้ทีเนี้ยเรามาที่นี่แล้วเราก็ไม่อยากไปเดินหลายที่ดังนั้นก็คือไม่อยากจะให้สามีพาขับอีกที่นึงอ่ะไหนๆก็ไหนๆเลยเดินซื้อเอาที่นี่เลยพี่จะบอกเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนที่เราอะถามซื้อเขาอะ คือก็ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ที่ขายจะเป็นคนจีนนะเป็นคนจีนล้วนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่คนที่ขายกับที่ที่เป็นคนคนตัดเอาหมูให้นี่เนี่ยเขาไม่ใช่คนจีนนะแล้วเขาก็ฟังภาษาเหมือนภาษาภาษาฝรั่งเศสไม่รู้เรื่องตอนที่มี่ถามอ่ะแต่จะมีคนกำกับเป็นคนจีนคอยกำกับว่าเออเนี่ยมี่พูดเป็นภาษาฝรั่งเศสว่ามี่จะเอาจะเอาหมูเอาหมูสามชั้นเนี่ยคือเอาสามชิ้นคือมี่น่ะคือเราก็อยากจะเลือกชิ้นที่มันแบบสวยๆอ่ะเพื่อนๆนึกออกไหมเขาก็หยิบเอาตั้งแต่ปลายของเขาคือมันก็แหว่งอ่ะนึกออกไหมแต่เราอยากจะได้ชิ้นที่มันแบบสี่เหลี่ยมแล้วทำคือหมูกรอบอ่ะนึกออกไหมเพื่อนมันจะต้องเป็นอะไรที่สี่เหลี่ยมดังนั้นนี่เราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาคือขยับมาอีกได้ไหมเอาข้างหน้าเนี่ยเอาด้านหน้าก็เขาก็เลยหยิบให้สรุปแล้วนี่ก็เลยได้หมูสามชั้นมาซึ่งจะบอกว่า นี่เพื่อนๆจะทำนี่เนี่ยไม่ได้แบบชิ้นแบบนี้เลยเพื่อนๆนี่ แต่เขาว่าฟังเราไม่รู้เรื่องนะนี่เป็นหมูสามชั้นนี่ได้มาสามชิ้นซึ่งก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเขาจะลองเป็นกระดาษอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสามเนี่ยเขาจะแบบสองแพ็คแล้วก็ชั่งน้ำหนักสองแพ็คเนี่ยสามสิบแปดเหรียญสามสิบเจ็ดเซนสองแพ็คคืออันใหญ่ขนาดนี้เลยนะอันใหญ่นี้แล้วก็นี้ก็ไปอีกชิ้นนึงเนี่ยเอาสามชิ้นเนี่ยเขาทำเป็นแพ็คอีกแพ็คนึงเนี่ยก็คือสามชิ้นนี้ก็เลยคิดว่าเวลาทำหมูกรอบอะถ้าทำชิ้นใหญ่นี้มันก็จะน่ากินอย่างเออส่วนอันต่อไปค่ะพามาดูว่าคืออะไรอ้าวยังเหลือผงแหนมซื้อผงแหนมมาอีกอันหนึ่งสองสามเจ็ดแปดห่อคือหมดก็คือจะได้ไม่ต้องไปซื้ออีกทีนี้จะพามาดูอ่ะเมื่อกี้ได้มะพร้าวแบบที่มันเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมเป็นมะพร้าวแบบนี้เป็นแบบชิ้นใหญ่ๆทำสำหรับทำเค้กทำอ่าเขาเรียกอะไรอ่าหน้าเค้กมะพร้าวแล้วทีนี้ก็ทำแบบฝอยออกมานี่ก็ตั้งใจคือจะมีแบบเป็นขูดๆฝอยๆเลยนะแล้วนี่เป็นแบบเส้นๆแบบนี้นี่ตั้งใจว่าจะเอามาทำเป็นขนมเขาเรียกอะไรขนมอ่าขนมอะไรนะที่มันคลุกมะพร้าวอ่ะมีจะเอาแบบนั้นแล้วก็จะทำเป็นขนมอย่างอื่นที่มันเป็นมะพร้าวใช้ขูดๆแต่ถ้ามันเป็นฝอยๆอ่ะมันไม่น่ากินก็เลยซื้อแบบนี้มาแยกกันเนาะทีนี้จะพามาดูอ่ะอีกอันนึงอันนี้อันนี้ได้กิมจิมาด้วยเออกิมจิอันนี้ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยคือจริงๆนี่มีอยู่พักนึงที่ลุกขึ้นมาอยากจะลองทำกิมจิคือเราอ่ะเป็นเหมือนประมาณอยากลองอ่ะว่าทำเป็นไหมแต่ก็เลยซื้ออันนี้มาก่อนมาดูก่อนว่าถ้าสมมติเราซื้อมาเนี่ยหน้าตามจะเหมือนกันไหมวะ <laughs> ก็เลยลองลองซื้อมาเปรียบเทียบกันก่อนว่าเออรสชาติมันเป็นไงถ้าทำมาแล้วมันจะเป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาอันนี้ก็เลยซื้อติดมาเนาะแต่ปกติเป็นคนที่ชอบกินกิมจิอยู่แล้วทีนี้จะพามาดูสองอันสุดท้ายอย่างที่บอกเพื่อนๆไปว่านี่ไปนะไปเดินเนี่ยจริงๆอ่ะจะบอกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นของไทยแลนด์ถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปก็จะมีทุเรียนทุเรียนเนี่ยอย่างที่บอกมี่เป็นคนที่กินผักยากค่อนข้างจะเลือกคือเหมือนไม่ใช่เลือกหรอกกินผักไม่ค่อยเป็นผลไม้กินน้อยมากทุเรียนเนี่ยเป็นคนที่บอกตามตรงนะว่า นี่นะไม่เคยไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่ามันแพงนะมันเป็นเพราะว่าเราอะเลือกมากทุเรียนอะเรากลัวว่าเราอะสมมุตินะว่ามี่ยอมจ่ายที่มันแบบว่าชนิดที่เหมือนว่าคือมาสดๆที่ชนิดที่แบบเฮ้ยมาถึงแล้วแกะแพงขนาดไหนฉันสู้ตายเหมือนกับทางออสเตรเลียที่เพื่อนๆมาผ่ากันแล้วไปซื้อกันมาแบบโหมันใหม่ขนาดนั้นเลยแต่เนี้ยมันเป็นแบบมันแช่เย็นน่ะแล้วเราก็แบบกลัวว่ากินเพื่อนๆเคยเคยมันช่วงตอนอยู่เมืองไทยเราจำได้ว่าเราเลือกกินมากทุเรียนถ้ามันเละหรือกัดไปโดนที่มันมันจะทำให้เราเข็ดอะดังนั้นเราก็เห็นแหละแต่ก็ไม่กล้าซื้ออีกอยู่ดีก็เลยตัดสินใจไม่เอาทุเรียนก็เลยไม่ซื้อมาก็เลยแบบทุกวันนี้จะบอกว่า มีอย่างเดียวเนี่ยที่กินเป็นแล้วก็ยังไม่ได้กินอย่างอื่นเนี่ยคือกินมาหมดแล้วอย่างอื่นผลไม้ก็กินไม่ค่อยเป็นมังคุดก็กินไม่ค่อยเป็นองุ่นนี่ก็คือกินได้มันไม่ใช่คือมันผลไม้เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ที่ไม่ใช่ของโปรดนี้อยู่แล้วแล้วก็มีอะไรอีกที่มันเป็นของนำเข้าจากไทยก็จะมีขนมขนมไทยเพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มมัดหรือว่าน่าจะเป็นอ่ะขนมตาลอะไรเนี่ยขนมพวกนี้นี่บอกตามตรงนะถ้าสมมติคนที่ทำไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะคว้าซื้อเลยแต่เราอะมีความรู้สึกว่าคือใครก็รู้ว่ามี่ชอบทำขนมไทยดังนั้นพวกขนมไทยหรืออาหารไทยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เงินมี่แต่อันไหนอะที่มี่คิดว่ามันเรายังไม่ได้เคยกินจริงๆแล้วเรามันทำไม่เป็นจริงๆเนี่ยมี่จะซื้อคือทีนี้จะพามาดูว่าสิ่งอีกสองสิ่งสุดท้ายที่บอกว่าไปเห็นสองสิ่งนี้มาคือเห็นนานแล้วเห็นคนมารีวิวเห็นไม่ว่าจะเป็นทางออสเตรเลียซึ่งก็ใกล้เมืองไทยไงเขาก็ได้มาแต่จะบอกนะทางอเมริกาก็มีคนมารีวิวแล้วจะบอกเพื่อนๆนะว่านี่ได้อะไรมา <laughs> จะบอกว่า แอบดีใจมากเพื่อนๆน้ำมะพร้าวแบบนี้ซึ่งนี่จะบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะเคยเห็นคนรีวิวเยอะแยะมากมายเลยที่เราซื้อมามันก็ไม่ได้ประเด็นคือเราอยากกินอะไรมากมายนะแต่เราตื่นเต้นเราอยากจะแบบเฮ้ยเหมือนคนที่เขาว่าซื้อมาแล้วเขามาแกะดูว่ามันจะต้องกดยังไงแล้วมันจะคือเราอยากจะรู้ว่าว่ามันทำยังไงวะเพื่อที่จะเปิดแล้วเราได้กินแล้วนะแค่นั้นเองคือเหมือนประมาณก็ไม่ได้ว่าเป็นอะไรที่ที่ที่อยากจะกินอะไรมากมายซึ่งปกติถ้าใครได้เห็นนี่ไปลงอะนะคะนี่อยากไปซื้อเวลาที่นี่ซื้อน้ำมะพร้าวที่เป็นแคนเป็นกระป๋องอะนี่ซื้อเป็นแพ็คเลยสิบยี่สิบสี่กระป๋องแบบนั้นแต่มันมีขายที่ห้างแบบห้างฝรั่งคืออย่างเงี้ยเราไม่มีไม่มีทางอดอะเราก็จะมีกินตลอดแต่เนี้ยก็ไม่ได้อยากอะไรมากมายแต่อยากเหมือนประมาณว่าฉันก็ได้กินแล้วนะอะไรเลยซื้อมาเพื่อนๆดูสิมันจะมีถ้าใครได้ได้ได้ดูตามที่เขารีวิวเนาะเขาจะบอกมีการกดอย่างนั้นดึงอันนี้แล้วมันก็สลักออกมาแล้วมันก็จะเป็นรูตรงนี้สามารถกินมะพร้าวได้อะไรแบบเนี้ยอยากจะลองทำแล้วก็เลยซื้อติดมาสองลูกซึ่งจะบอกว่าคือจริงๆเพื่อนๆรู้ไหมว่าอันนี้ไม่ได้พูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ ถ้ามันไม่หนักขนาดแบบเนี่ยที่มี่ลากมาเนี่ยคือมี่ดันถือเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นตะกร้าแล้วลากเอาแล้วไม่ได้รถเข็นไปเพราะว่าด้วยสามีรอในรถทีนี้อีลากรถเข็นเต็มแน่นไปหมดเลยดังนั้นมันไม่มีที่ใส่แล้วก็หนักมากดังนั้นถือมาแล้วยัดเข้ามาได้แค่สองลูกนี่เพื่อนๆมี่ถือมานะเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอเปิดน้ำไอ้เปิดมะพร้าวลูกมะพร้าวนี่แหละส่วนอันสุดท้ายเพื่อนๆรู้ไหมว่าภูมิใจเสนอมากเพื่อนๆรู้ไหมว่ามี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินชอบกินของทะเลไม่ว่าจะเป็นอ่ะปลาหมึกกุ้งหอยปูแต่ปลาเนี่ยไม่ค่อยได้ชอบเท่าไหร่ปลาเนี่ยเป็นคนที่กินได้น้อยก็อย่างมีปลานิลกินเป็นปลาสลิดกินเป็นปลาสวายกินเป็นนอกนั้นกินไม่เป็นเลยดังนั้นอาจจะแบบว่าคือเหมือนอะไรที่ก้างเยอะเราจะไม่ค่อยกินแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าของทะเลที่เราไปเจอมาตัวนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่านี่ไปเจออะไรมา นี่เลยตัวเองเราไปเจอปูไข่มาตัวเองนี่เลยคือมี่อยากจะบอกมี่นะเคยเดินทางไปเที่ยวหลายรัฐมากๆเลยแล้วจะไปเดินตามห้างแบบนี้ที่เขาเปิดตามแต่ละรัฐอะที่มันมีอยู่เนี่ยถ้ามี่เห็นนะมี่จะกวาดกลับบ้านมาแล้วมาแช่แข็งซึ่งพอแช่แข็งแล้วอะมันก็ไม่สดแบบนี้หรอกดังนั้นมี่จะบอกว่าเวลาเราไปที่ไหนเราก็ซื้อกลับมาซื้อกลับมาแต่ทีเนี้ยมีห้างมาเปิดที่นี่แล้วแล้วเราไปเห็นเราไปเห็นปูตัวเนี้ยมาแล้วเราอะนึกในใจเฮ้ยจะทำอะไรก่อนกินได้ที่มันสดๆอะหมายถึงว่าที่ไม่ยังไม่ต้องแช่แข็งมันมีเมนูไหนที่ที่ไม่ต้องเอาปูแช่แข็งก่อนกินแบบสดๆอะเออแบบไหนเมนูไหนบ้างหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นปูแช่น้ำปลาหรือปูอะไรสักอย่างที่มันเป็นน้ำปลาน้ำปลาปูไข่น้ำปลาหรืออะไรสักอย่างนึงนี่จะไปลองทำนี่คือปูไข่นะที่จะบอกเพื่อนๆว่า เนี่ยซื้อมาอันนี้สองแพ็คคือปูแบบแน่นมากราคาถูกมากทุกคนนี่ นี่ทุกคน นี่อันนี้สามแพ็คนี่ สามีบ่นกระจายเลยว่ะนี่บ่นนี่ไม่ใช่ว่าแบบว่าจ่ายตังค์ซื้อของนะบ่นเพราะว่ากลิ่นมันแรงมากเพื่อนๆกลิ่นอะกลิ่นปูกลิ่นของทะเลอะมันเข้ามาในรถลูกก็บ่นมามากมันกลิ่นเหมือนปัวซองปัวซองคือปัวซองเนี่ยก็คือกลิ่นแบบกลิ่นปลากลิ่นอะไรที่มันคาวๆอะฝรั่งเขาจะไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ได้มาแค่สี่แพ็คมันก็หมดคือนี่เลือกมาแล้วมีอันนึงที่มันเหมือนมันไม่สดอะก็เลยไม่ถือมาทีเนี้ยอะหมดละนี่มีอ่าอ่ามะขามอีกถุงนึงนี่ก็เป็นทั้งหมดเลยที่มี่ไปเดินที่ห้างใหม่แล้วที่จะบอกว่าจริงๆแล้วมี่น่ะเป็นคนเดินทุกห้างเลยแต่อันนี้มันเป็นอะไรที่มันมันห้างใหม่ห้างใหม่ที่เราไปเดินแล้วก็เป็นอะไรที่ก็อย่างที่บอกแหละว่าคนจีนเนี่ยเขาลุกขึ้นมาลงทุนที่ตัวเมืองคิวเบกเนี่ยซึ่งใกล้บ้านเราก็ลงทุนทำใหญ่โตขนาดนี้เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปอุดหนุนแต่ทางฝั่งร้านนี้ร้านเดียวมี่ก็ไปทุกร้านเหมือนประมาณว่าเราสะดวกทางไหนเราใกล้ทางไหนเราก็แวะแต่อันนี้ที่ไปเนี่ยก็เพราะว่าลูกไปแข่งวอลเลย์บอลแล้วมันอยู่ใกล้ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าถ้ามันอยู่ใกล้เนี่ยผ่านตรงนี้เลยแล้วก็ซื้อมาเลยทีเดียวดังนั้นก็เลยกลายว่าเหมือนกับมาแวะตรงนี้แต่อย่างที่บอกแหละว่า คนไทยคนจีนคนลาวคนทุกแบบสารทิศอะไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นหมดเพราะว่ามันครบวงจรไงเออดังนั้นก็เนาะก็อุดหนุนกันไปแยกย้ายอุดหนุนกันไปแล้วก็มี่จะบอกด้วยนะว่าสำหรับคนที่กำลังมองหาบางคนที่ส่งข้อความมาหามี่เนาะว่าเออพี่มี่มีน้ำปลาไหมมีพี่มี่มีซอสอันนั้นไหมพี่มี่มีมี่จะบอกว่าเดี๋ยวมี่จะปักพิกัดให้แล้วไปเดินดูเลยที่ในตัวเมืองคิวเบกว่าที่เนี่ยมีทุกซอสมีทุกน้ำปลามีผักทุกอย่างผักแบบร้านไทยเลยแล้วก็อ่ามันอาจจะไม่ได้ครบทุกอย่างนะคะอาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์โอ้ยจะต้องเป็นแบรนด์นั้นเหมือนที่เรากินที่เมืองไทยแต่ก็ทำให้เราไม่ได้อดตายอ่ะไม่ได้แบบว่าแก้ขัดกันไปได้นะคะมี่คิดว่าแบบนั้นเนาะดังนั้นวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าวันนี้มี่ได้อะไรมาบ้างแล้วก็มาบอกพิกัดให้เพื่อนๆไปเดินดูเนาะว่าร้านเนี้ยนะคะเขาขายอะไรที่มันเป็นผลิตภัณฑ์จากเมืองไทยเยอะมากมาย